น้ำก็ให้ยายด้วยนะครับ
นมอีกครับนมอีกครับ
นะครับ
นม
ยามีไหมยาเอายาให้ยายด้วย
ยา
ให้เลยให้เลย ให้ยายสุขภาพแข็งแรงนะครับ สาธุสาธุ
อันนี้นมมากินให้เป็นสิริมงคลนะครับให้เด็กกินครับผม ส่วนน้ำส่วนน้ำแบ่งแบ่งไปเป็นน้ำมนต์หรือที่เหลือก็เอาใส่รถเอาใส่รถกระบะครับ
น้ำเอาขึ้นรถอีกคันนึงนะคะน้ำนะ
เอาไปเป็นน้ำมนต์สักขวดพอที่เหลือก็เอาใส่รถกระบะ
ครับ
ครับผม
เป็นน้ำมนต์ก่อนที่เหลือค่อยเอาขึ้นรถ
เอาเป็นน้ำมนต์ได้เนาะ น้ำแบ่งไปเป็นน้ำมนต์สักขวดแล้วที่เหลือก็เอาที่เหลือก็เอาใส่รถนะครับ น้ำแบ่งไปเป็นน้ำมนต์สักขวดสองขวดที่เหลือก็เอาใส่รถเลยครับที่เหลือเอาใส่รถ
ค่อยเอาขึ้นรถน้ำ
ครับผม ครับอันนี้เอามาครับเอาเลยครับผม น้ำแบ่งไปเป็นน้ำมนต์สักขวดสองขวดนะครับแล้วก็ที่เหลือที่เหลือก็เอาไปเลยอ่าส่วนขนมเอานมเอานมเอานมออกให้เราอ่อนได้กินเป็นสิริมงคลอันนี้เก็บไว้เอาเก็บไว้เอาเก็บไว้ก่อนครับผม อ่าครับผม ครับ อันนี้อันนี้ อ่าครับผม
อันนั้นน้องเอาไปเลยลูก นี่ขอแบ่ง
นมครับ เอานมนี่เอาไว้กินนะลูกนะนมนมเอาไว้กินเลยครับเก็บเลยครับเก็บไปเลยให้เราอ่อนกินอ่าเอาเราอ่อนเอานมขอขอนมครับ
น้ำก็ให้ยายด้วยนะครับ
นมอีกครับนมอีกครับ
นะครับ
นม
ยามีไหมยาเอายาให้ยายด้วย
ยา
ให้เลยให้เลย ให้ยายสุขภาพแข็งแรงนะครับ สาธุสาธุ
เอาไว้กินเลยลูกนะเด็กเอาไปแบ่งกันกินนะครับ เอออันนี้อันนี้คือยายหมดแล้วครับคือยายหมดเลย หลวงตาคือยายหมดเลย อันนี้เก็บครับ เก็บนมครับมาเก็บนมโอเคครับ
นะครับเดินหน้าเลยครับ
ครับครับครับ น้องหมดแรงนะครับ หมดแรง อันนั้นให้เอาให้เด็กไปกินเลยนะครับเอาให้ลูกให้ลูกให้หลาน อันนี้เก็บ เอาน้องเอาไปใส่รถ ใส่รถเหลืองเนาะ น้ำนี่แบ่งให้เป็นน้ำมนต์สักขวดสองขวดแล้วก็ที่เหลือเอาใส่รถข้างหลังนะครับใส่รถข้างหลัง อ่าในน้ำมนต์แล้วก็เอาใส่เอาใส่รถข้างหลังเลยครับ
ยายเอาไปกินเลยนะ
แม่ไปไว้กินนะครับอุ้ยเอาไปไว้กินเอาไปไว้กินเอาแล้ว ไว้กินครับเอาไว้กินเนาะส่วนนี้นี่เอาเอาใส่รถเอาเอาน้ำครับ
เป็นน้ำมนต์ได้เลยนะ แกไปเป็นน้ำมนต์ได้เลยนะคะเก็บเก็บ
น้องเอานี่ไปใส่รถคันเหลืองใส่รถคันเหลืองเนาะ ใส่รถคันเหลือง
อันนู้นอันนั้นหนูเอาไปไว้กินที่บ้านเลยนะ
เดี๋ยวน้ำเดี๋ยวรอใส่รถคันสีเขียวข้างหลังนะครับ น้ำแบ่งไปเป็นน้ำมนต์ก็ได้ครับเอาไปเป็นน้ำมนต์เลยครับขวดสองขวดนั่นนะเอาไปเป็นน้ำมนต์เลยครับ เป็นเอาเป็น โอเคครับ เราลอนได้นมแล้วเนาะ
เก็บไปห้องก็ได้เป็นลำโพงว่า